ได้เวลาบุญโตพารวยแล้วครับวันนี้ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564บุญโต ครับจัดเลยลูกจัดเลย ทำไมพ่อลูกไหน ลูกไหนเอ่ยมาพ่อขอเลยนะ พ่อขอก่อนลูกแรกอยู่ไหนอยู่ไหน พ่อขอก่อนพ่อขอก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บไหนไหนพ่อดูก่อน ลูกแรก7ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับลูกแรก เด็ก7ครับลูกแรก ลูกต่อไปลูก3ตัวนะ จ่าเด็ก เดี๋ยวเอามาใส่ไหมเดี๋ยวเก็บมาทำไม มาใหม่มาใหม่ลูกมาใหม่มาใหม่ ลูกที่2จับลูก จับเลย พ่อขอเลยเลย พ่อขอ คนเก่งคนเก่ง ดูหน่อย ไปไหนลูกไปไหน ไหน ที่2 1ครับ 1มา ลูกที่3ลูกที่3 3ตัว3มาเลยลูกจัดเลย ไหนพ่อหน่อย เอาตัวไหน จัดหน่อย จับหรือเปล่าลูก ลูกที่3ให้พ่อหน่อย นั่งพินิจพิจารณา
จะเอาลูกไหนดี
โอ้โห มาแล้วครับลูกที่3ไหนพ่อดูหน่อยพ่อดูหน่อย1ครับ
นี่ไง
โอ้โห
71111
7ได้7ได้1ได้1ครับงวดนี้ สงสัย จะมาเบิ้ล โอเคไหมลูกมาไหม มาไหมใครกับบ้าโฮกันนี่พ่อใครกับบ้าโฮแล้วแต่บุญวาสนา <laughs> มั่นใจหน่อยดิลูก FC รออยู่งวดนี้จะได้ปังต่อ โอเคไหม ทำมาเนี่ยจัดเต็มเลยไก่1ตัวโอเคไหมลูก โอเคเลยพ่อโอเคเลยโอเคเลย สำหรับ วันนี้นะครับบุญโตก็จับ ได้เลขนะครับ7นะครับตัวแรกจับได้เลข7นะครับ นี่ครับ นี่ครับเลขที่บุญโต จับได้นะครับตัวแรกจับได้เลข7แล้วก็เลข1ตัวที่2ครับแล้วตัวที่3ก็จับได้เลข1อีกนะครับ งวดนี้ก็711หรือจะ117แต่พอดีเมื่อวานก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับให้เด็กจับให้116นะครับยังไงก็ ซื้อขึ้นซื้อลงลดแต้มหนึ่งนะครับ71 17แล้วก็711แล้วก็1661นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับงวดนี้ บุญโต บุญโต มาไหมลูกมานะโอเคไหมโอเคพอโอเคโอเค
ขอดิขอไหนขอหวัดดีหวัดดี
ไหนหวัดดีหวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยหวัดดีหวัดดี
ยกมือ
ยกมือขึ้นยกมือขอหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยหวัดดี เนี่ยขอเร็วๆขอยกมือขอ
ยกมือแม่
ยกมือกันยกมือหวัดดีท่านผู้ชมก่อนยกมือ อันน่ะสวัสดีครับโอเคลูก